เฮ้ยนี่คุณทำอะไรเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ กล้าดียังไงมาแย่งของคนอื่นแบบนี้เจอดีแน่
เฮ้ยคุณ หยุดเดี๋ยวนี้นะ มีเรื่องอะไรค่อยๆคุยกันก็ได้นะครับ อย่าใจร้อนแบบนี้สิ
ก็เขามาแย่งของผมอะจะไม่ให้ผมใจร้อนได้ไง
คุณครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ทำไมคุณต้องไปแย่งของเขากินด้วยครับ
น้องชายฉันป่วยหนักมาก ที่บ้านไม่มีเงินรักษา เลยต้องมาหางานในเมืองทำ นี่ฉันก็หางานมาได้เดือนกว่าแล้ว ไม่มีที่ไหนรับฉันเข้าทำงานเลย เงินทั้งหมดที่ฉันมี ฉันก็ใช้จ่ายไปจนหมดแล้ว ฉันไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว ฉันไม่รู้จะทำยังไงจริงๆค่ะ ตอนนี้ฉันก็หมดหนทางแล้ว ก็เลยต้องมาแย่งของกินคนอื่นเขาแบบนี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ ฉันต้องขอโทษจริงๆค่ะ
คุณครับ แล้วของกินที่คุณผู้หญิงเขาแย่งไปทั้งหมดเท่าไหร่เหรอครับ เดี๋ยวผมช่วยเขาจ่ายเอง
ช่างมันเถอะ เงินก็ไม่ได้เยอะ น้องครับ ของกินนี้น้องเอาไปกินเถอะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณพี่มากจริงๆค่ะ
คุณครับ คุณตัวคนเดียวมาหางานทำในเมืองมันไม่ง่ายเลยนะครับยิ่งคุณไม่มีเงินติดตัวแบบนี้มันยิ่งยากขึ้นไปอีก เงินนี้คุณเก็บไว้ใช้นะครับ
คุณคะ ไม่ได้นะคะ เราไม่ได้รู้จักกันสักหน่อย ฉันรับเงินคุณไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณรับไว้เถอะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณมากจริงๆค่ะ ฉันชื่อปุยฝ้ายนะคะ ถ้าในอนาคตฉันหางานได้ เงินนี้ฉันจะรีบหามาคืนคุณค่ะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณ ผมชื่อก้านะครับ บ้านผมก็อยู่ตรงข้างหน้านี่แหละ ซอย19บ้านเลขที่288นะครับ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรมาหาผมได้เลยนะครับผมยินดีช่วยคุณครับ
คุณคะ ขอบคุณคุณมากจริงๆนะคะ ในอนาคตฉันจะกลับมาตอบแทนบุญคุณคุณแน่นอนค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณ พวกเราทุกคนออกจากบ้านเมืองของตัวเองเพื่อมาหางานทำมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ปัญหาและอุปสรรคมันก็ต้องพบเจอเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแหละครับ คุณเองก็สู้ๆนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
เอ๊ะ นี่คุณเองเหรอ เดี๋ยวนี้นะกล้าดียังไงมาแย่งของคนอื่นแบบนี้ เจอดีแน่ ช่างมันเถอะ เงินก็ไม่ได้เยอะ ของกินนี้น้องเอาไปกินเถอะครับ
ใช่ ฉันเอง เมื่อ5 ปีก่อนฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่ฉันไปแย่งของกินของคุณน่ะ เออแล้วนี่คุณกล้าอยู่บ้านไหมคะ
คุณมาหาก้าเหรอ บ้านหลังนี้เขาขายให้ผมแล้วครับ
ขายบ้านงั้นเหรอ ทำไมกล้าถึงขายบ้านล่ะคะ
คุณก้าเขาเป็นคนที่น่าสงสารมากเลยนะครับ เมื่อ2 ปีก่อนเขาช่วยเหลือเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
คุณหมอครับ น้องผู้ชายที่ผมช่วยไว้เป็นยังไงบ้างครับ
น้องคนนั้นเขาไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ
แล้ว ขาผมจะหายเป็นปกติไหมครับ
ขาคุณโอกาสน้อยมากเลยค่ะที่จะหายเป็นปกติ
และต่อมาพ่อแม่เขาก็ดันป่วยหนักด้วย เงินทั้งหมดก็เอาไปรักษาจนหมดตัว เขาเลยขายบ้านหลังนี้ให้ผมครับ คุณก้าเขาเป็นคนที่น่าสงสารจริงๆเลยนะ ตอนนี้เขาก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว
แล้วคุณรู้ไหมคะว่าคุณกล้าเขาอยู่ที่ไหน
ผมรู้อยู่ครับ บ้านของก้าอยู่ข้างหน้านี้แหละครับ คุณเดินตรงออกไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาคุณจะเจอวัด แล้วจะมีซอยคุณเดินตรงเข้าไปสุดซอยเลยครับ บ้านของก้าอยู่หลังสุดท้ายเลยครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ กล้า ฉันปุยฝ้ายเองนะ คุณจำฉันได้ไหม เมื่อ5 ปีก่อนที่คุณเคยช่วยเหลือฉันไว้ไง
เงินนี้คุณเก็บไว้ใช้นะครับ
ฉันรับเงินคุณไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณรับไว้เถอะ จำได้ครับ
กล้า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ ฉันรู้หมดแล้วนะ คุณคงลำบากและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากเลยใช่ไหม คุณเองก็ตัวคนเดียว ไม่มีคนดูแล แถมขาก็ยังเจ็บด้วย คุณไปอยู่กับฉันเถอะนะคะ เดี๋ยวฉันดูแลคุณเอง
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่อยากเป็นภาระของใคร และผมก็ไม่อยากทำให้คุณลำบากครับ
กล้า คุณตกลงไปอยู่กับฉันเถอะนะ ถ้าตอนนั้นคุณไม่ช่วยฉันไว้ ตอนนี้ฉันก็ไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จเหมือนทุกวันนี้หรอก บุญคุณของคุณ ฉันจำไว้ในใจเสมอเลยนะ
แต่สิ่งที่ผมทำไป ผมก็ไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วครับ ผมทำไปเพราะอยากช่วยเหลือจริงๆครับ
กล้า ถึงคุณจะไม่ต้องการผลตอบแทนจากฉัน แต่ฉันก็ไม่เคยลืมบุญคุณที่คุณช่วยฉันไว้เลยนะ ยังไงฉันก็จะดูแลคุณเอง เพราะว่าคุณเคยช่วยชีวิตฉันไว้ กล้า ไปกับฉันเถอะนะ เดี๋ยวฉันจะดูแลคุณเอง ไปกับฉันเถอะนะกล้า